สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกส่งรีโมทมาให้จัดการให้อีกแล้วนะครับ รุ่นเก่าในตำนานนะครับ Hitec Aurora9 นะครับ รุ่นนี้เป็นจอสัมผัสด้วยนะครับ ตัวนี้โดนไฟกลับขั้วมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำไปแล้ว2ตัวนะครับวันนี้มาอีกหนึ่งนะครับ ไฟกลับขั้วนะครับ ส่งมาพร้อม receive นะอีก2ตัวนะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับทดสอบนะครับ ตอนที่กรณีถ้ามันฟื้น ถ้าไม่ฟื้นก็ <laughs> ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> โอเคก็เปิดฝามันเรียบร้อยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าให้ดูนะครับ ซูมสุดละ ซูมไปแค่นี้นะครับ มีเนี่ยนะครับที่ไหม้อยู่นะครับ ครับ ปิ้นไหม้นะครับ ก็จัดว่าหนักพอสมควรนะครับ ส่วนบอร์ดหลังนี่ก็เบื้องต้นไม่เห็นว่ามีรอยไหม้ตรงไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็จะมีอยู่แค่ตัวเสาอากาศเนาะกับพินที่ต่อไปโมดูลนะฮะ ไม่รู้โมดูลจะโดนด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็มาทำทีละส่วนแล้วกัน โอเค กับบอร์ดบนนะครับ ก็ไหม้บริเวณส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนล่างนะครับ ส่วนบอร์ดล่างเนี่ยตรงบอร์ดที่เกี่ยวกับหน้าจอนะครับ ก็ยังไม่เห็นความผิดปกติใดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยบอร์ดนี้กันก่อนแล้วกันนะ เริ่มงานได้นะครับโอเค ตอนนี้ผมก็จัดการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะจ่ายไฟแล้วนะครับอันนี้คือจุดที่ผมแก้ไปนะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ เปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นไปนะครับ ต่อลายปริ้นอะไรเรียบร้อยนะครับ ทางด้านบนและด้านล่างนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับเป็น2เซลล์นะครับ เสียบตรงจุดนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยนะ สถานที่มันค่อนข้างคับแคบ มุมกล้องแคบ โมดูลยังไม่ใส่นะครับ ก็ โมดูลยังไม่ใส่วายข้างหลังมัน เดี๋ยวนะ save ไว้ก่อนนะครับ <laughs> โอเค เปิดพร้อมๆกันเลย1 2 3ไฟแดงมาจอมาแล้วนะครับ นี่นะครับ Please check frequency transmission นะครับ อ้าวจิ้มไม่ได้เหรอจิ้มได้นะครับ โอเคหน้าจอติด ผมไม่รู้ว่าไฟ เข้าไปลดแสงไฟหน้าจอหรือเปล่านะครับตอนนี้ไฟหน้าจอไม่ขึ้นเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูได้ไหม เห็นนะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยจะดี อ่ะให้เห็นแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ จิ้มได้นะครับ จิ้มได้โอเค จิ้มได้ จอ มันค่อนข้างกดยากเลยเนาะ นะครับเข้าฟังก์ชันได้นะครับ จิ้มได้ ครับเดี๋ยวให้ดู Channel ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไร หน้าอะไร หน้ามอนิเตอร์ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะจำไม่ได้แล้วด้วย หน้ามอนิเตอร์ นี่มอนิเตอร์นี่นะครับ stick โอเคโยกได้นะครับ น่าจะ mix เป็น CCPM ไว้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับโอเค เอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา มาลองประกอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ใส่โมดูลอีกทีหนึ่งครับ เบื้องต้นโมดูลผมเช็คแล้วก็ไม่ได้มีการช็อตแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวจะลองประกอบ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ ใส่โมดูลแล้วนะครับใส่โมดูลแล้วนะครับ นี่ นะครับเสาอากาศของเข้ามาเขาจะมัดได้แบบนี้นะครับ นะฮะ แต่ลูกยางด้านข้างยังไม่ได้ใส่นะ อ่ะ เปิดเครื่อง นะครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วผมก็เปิดไฟขึ้นมาเรียบร้อยนะหน้าจอเป็นสีเหลืองนะครับแต่ในกล้องเนี่ย มันเป็นสีเขียวผมชอบแสงสีเขียวในกล้องมากกว่านะครับสวยกว่านวลตาดี นะครับ ก็ สถานะ ออนไลน์นะครับนี่ on แล้วนะครับ on air ที <laughs> ไม่ใช่ออนไลน์ on air นะครับแบตเหลือ 63% นะครับก็ โมเดลนี่นะครับมีตามนี้ นะครับที่เขามี นะครับ Model type นะครับจิ้มได้นะครับ timer จิ้มได้ นะครับ touch ก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะน่าจะใช้ได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า ต้องใช้น้ำหนักนิดนึง นะครับไม่รู้ปกติมันเป็นงี้ป่ะ เนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้น้ำหนักนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่ามันริมจอเนาะแต่ถ้ามันอยู่ กลางๆจอมันจะจิ้มง่ายเดี๋ยวผมเอาลูกยางแล้วกันลูกยาง ไปมิเตอร์นะครับ เนี่ยจิ้ม ตรงนี้มันจะจิ้มยากเห็นไหมครับเนี่ย ต้องจิกหน่อยถ้าตรงกลางเนี่ยจิ้มง่ายนะครับ เนี่ยจะจิ้มยากหน่อย นะครับริมจอนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ ทิม สวิตช์เขาก็ยังไม่ได้ อะไรนะยังไม่ได้ แอสไซอะไรก็อันนี้ไม่ทราบนะครับแล้วแต่เขานะครับ เช็ค เบื้องต้นคร่าวๆก็คือได้หมดนะครับ Channel ทุก Channel ทำงานนะครับ4 กับ 6ไงไปด้วยกัน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นโมเดลที่เขา test หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า stick มันทำงานแล้วกันนะครับที่เหลืออาจจะเป็นเรื่องของการ assign channel นะครับ โมเดลเดี๋ยวนะ emulator mix ไหนอะ เอาใหม่ หน้า mix ไม่รู้อันไหนนะครับ หน้าที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็น Futaba มันคือฟังก์ชันใช่ไหม ฟังก์ชันในการ ใส่ของแต่ละช่องนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า อันนี้เรา สนใจแค่ว่ามันทำงานได้ แค่นั้นนะครับแต่เรื่องการ assign ของช่องเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน น่าจะเป็นอันนี้ channel 4นี่นะครับ6 6ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น ไหนอะ total 2เหรอ total 2แล้วกัน นะครับใช้ J3 เซล J3 ไม่ใช้นะครับก็คือปิด นะครับ6 7 เกียร์ Channel 7อะไรอะใช้เป็นอะไรดี เป็น A แล้วกันนะอันนี้คือ เอาคร่าวๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะ เป็นการเช็ค Channel นะครับ 1นะครับ1กับ2 3 4อ้าว <laughs> เห็นนะ อันนี้ ใน Channel 6ลองกลับเข้าไป ดูอีกรอบ Channel เอา Channel 6 Total จริงก็น่าจะถูกแล้วนะ ใช่ไหม แต่มันไม่มีบอกพิษอะ แต่ทีมเราจะไม่ใช้มันนะแต่ทำไมมันยังขึ้นอยู่ นี่นะครับ Channel 6กับ3มาด้วยกันละ นะครับ4 1 1กับ2นี่น่าจะมิกกันอยู่นะครับ สวิตช์ นะครับได้9ช่องนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง บายจับคู่กับ receive ดูแล้วกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะโอเคคราวนี้เรามาลองกับ receive ที่เขาให้มานะครับ Optima แหมผมจะพูดเป็น Optimus เฉยเลย Optima 7 นะครับก็คืออันนี้เขาบายไว้แล้วนะครับเขาบายไว้แล้ว ก็คือ จับคู่มาแล้วนะก็นี่ ได้นะครับ แบตเตอรี่จะหมดมั้ง อุ้ยไม่แน่นจัง Channel 1 Channel 2 นะครับ ได้ Channel 3 Total Channel 4 Order Channel 5 5ไม่น่าจะได้ต่อนะครับเมื่อกี้ Channel 7 Channel 7อยู่อีกฝั่งหนึ่ง6ก่อน6 7 7นี่สวิตช์ เดี๋ยวเพราะว่า Channel 5นี่เมื่อกี้ไม่ได้ add สวิตช์ไว้นะครับก็โอเคเอาเป็นว่ามันใช้ได้แล้วกัน นะครับนี่เรียบร้อย นะครับส่วน receive ตัวเนี้ย มันไม่ติดนะ มันไม่ติดนะ เนี่ยผมจ่ายไฟนะครับ เนี่ยมันไม่ติดอ่ะ หรือว่ามันต้องบายก่อนไหม เดี๋ยวผมจะลองจิ้มดูนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน นานๆทำทีนะครับสำหรับรีโมทรุ่นที่เราไม่ค่อยได้จับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด นะครับ receive ตัวนี้ไม่ติดอ่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับรีโมทไฟกลับขั้วมา ติดเป็นที่เรียบร้อยทำงานได้นะครับ ส่งได้แล้วนะครับ Telemetry 5.9 ใช่ไหมเมื่อกี้ที่มันขึ้น นะครับเดี๋ยวผมลองเสียบไฟใหม่นะอันนี้นะ ถ้าเสียบปุ๊บรีโมทมันจะร้องเนาะ ลองไหมเอาทำไมรอบนี้ไม่ลองเมื่อกี้มันยังร้องอยู่เลย <laughs> ลองดูใหม่ <laughs> เอาทำไมไม่ร้องอ่ะ หรือว่าต้องจับคู่ใหม่หรือเปล่าหมายความว่าต้องปิด แล้วก็เริ่มกระบวนการใหม่หรือเปล่า นะครับเพราะเมื่อกี้มัน ติดไปทีแล้ว อีกทีนะ น่านะครับนี่นะครับ มันร้องนะแต่มันเอา ทำไมไม่ทำงานนะคือไงอ๋อไปเสียบ Channel 5เอ้ยเอาเป็น Channel 3แล้วกัน นะครับนี่ เดี๋ยวอีกทีนะถอดแบต ปิดรีโมท นะครับเริ่มใหม่นะครับเปิดรีโมทปุ๊บ yes มาแล้วนะครับเสียบแบตที่ receive นะครับล็อกติดติดนี่ก็คือมันเจอกันแล้วนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ ก็จบงานได้นะครับรีโมท Hitec Aurora9 อาการไฟกลับขั้วมานะครับ ก็เดี๋ยวก็เก็บใส่ฝาข้างอะไรเสร็จปุ๊บก็เตรียมส่งกลับคืนได้นะฮะดีใจกับเจ้าของด้วยนะครับที่รีโมทฟื้นแล้วนะครับนำไปใช้งานได้ต่อ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ